ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ครบรสทุกรสชาติเลย
ก็เป็นความสุขแบบหนึ่งนะ
เรื่องนี้เราไม่ได้เสิร์ฟแค่ความจิ้นความฟินนะฮะหรือว่าความแซ่บแค่อย่างเดียวนะฮะ
มันมีทั้งหลายเรื่องราวที่เอามาผูกกันเป็นหนึ่งเรื่องรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากมันครบทุกรสชาติจริงๆ
ได้ยิ้มอ่ะ
ได้เห็นถึงครอบครัวที่มีความเปิดกว้างทางเรื่องแบบนี้อะไรครับ
ก็จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะมาเล่นเรื่อง Reloved เราเล่นเรื่อง The Renovation สร้างใหม่หัวใจรักมาก่อน ก็ได้เล่นไปคู่กันนี่นะครับมันก็เลยสืบเนื่องมาได้เล่นมันในเรื่อง Reloved
มันเล่าเรื่องด้วยหลาย generation มากเลย มันมีเรื่องของ gen ของคุณพ่อคุณแม่ของทัน เรื่องราวที่ย้อนกลับไปวัยนักเรียน ดังนั้นมันมีหลาย generation ที่มันต้องเล่าให้กลมกลืนกันเนาะ
แต่ละคนเนี่ยก็จะมี relationship กับแฟนเก่าต่างกันไป เลยมองว่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกๆคนค่ะ
มาเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกเนี่ยก็ตอนแรกก็หนักใจว่ามันจะเป็นยังไงมันไม่เหมือนอย่างกับที่เราคิดไว้หรือเปล่า พอเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักไปอีกแบบนึงก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยก็อยากจะมีคู่จิ้นของเขาบ้างนะอะไรอย่างนี้
ได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิมได้หรือเปล่า ต่างคนต่างรักกันจะตายจะแอบคิดถึงกันทำไมอยากไป ไม่เอา อยู่คนเดียวต่อไปไม่ไหว ใช่ไหมเธอแค่มองตาเธอก็รู้